สวัสดีค่ะ ดิฉัน แอมอภพันธ์ติ่งอ่วม ตัวแทนรากแก้วราชมงคลสกลนคร วันนี้เราจะพาไปดูการนำงานวิจัยและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร เพื่อช่วยพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของชุมชนให้ดีขึ้น โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งจังหวัดสกลนครของเราเป็นหนึ่งใน สิบเก้า จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรและแหล่งน้ำ แต่ในบางพื้นที่ของจังหวัดสกลนคร มีปัญหาดินเค็มและสภาพอากาศที่แห้งแล้ง ไม่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูกผลผลิตที่ได้ก็ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ ดังนั้นทางมหาวิทยาลัยจึงส่งนักศึกษาลงไปสำรวจพื้นที่และทำแบบสำรวจไปในตัวค่ะ เราลองไปฟังความคิดเห็นของตัวแทนของเกษตรกรที่ประสบปัญหาด้านการเกษตรกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แอน อุมาพรงานดี วันนี้ดิฉันได้ออกมาสำรวจพื้นที่ของเกษตรกร มาดูกันนะคะว่าเกษตรกรที่นี่ประสบปัญหาอะไรบ้าง ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณลุงชัยวัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ คุณลุงอยู่ที่นี่นานหรือยังคะ
อ่าอยู่มานานแล้วตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายมันสามสิบกว่าปีแล้วทำอะไรทำนาปลูกผักอ่าเลี้ยงสัตว์ทำการเกษตรอยู่ตรงนี้นะ
แล้วคุณลุงทำการเกษตรอยู่เนี่ยค่ะ ประสบปัญหาอะไรบ้างคะ
อ่าประสบปัญหาก็คืออ่าดินบ่งามปลูกข้าวก็บ่งามเพราะว่ามันเป็นดินเค็มอ่าผลผลิตก็ได้น้อยปลูกผักก็บ่ขึ้นบ่งามอ่าบ่ได้ผลผลิตเท่าที่ควร
ค่ะ นี่นะคะก็คือปัญหาของเกษตรกรที่กำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ค่ะ
จากปัญหาของเกษตรกร เรามีแนวคิดว่าปลาหมอไทยนี่แหละค่ะ ที่จะสามารถตอบโจทย์ปัญหาดินเค็มได้ จากงานวิจัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โคสิต ศรีภูธร คณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงปลาหมอไทย ได้ทำการศึกษาแล้วว่าปลาหมอนั้นสามารถทนต่อสภาพดินเค็มได้ดี เลี้ยงง่าย โตเร็ว เป็นที่ต้องการของตลาด และที่ต้องเป็นปลาหมอนั้นก็เพราะว่าผลผลิตปลาหมอที่ได้มีการส่งขายและแปรรูปเป็นน้ำพริกปลาหมอ ปลาหมอตากแห้ง และอื่นๆอีกมากมาย อีกทั้งยังได้ประโยชน์จากน้ำที่เลี้ยงปลาหมอ เนื่องจากน้ำในการเลี้ยงปลาหมอนั้นมีธาตุไนโตรเจนสูง เหมาะที่จะใช้แทนปุ๋ยในการเพาะปลูก น้ำทิ้งจากการเลี้ยงปลาหมอยังสามารถนำไปใช้ในสาขาพืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ เพื่อใช้ลดพืชสมุนไพร ใช้ในการปลูกข้าว และปลูกพืชอาหารสัตว์ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ทำให้งานวิจัยประสบผลสำเร็จในด้านต่างๆ และได้ผลตอบรับเป็นอย่างดี เราจึงนำงานวิจัยนี้มาเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ และพบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เกษตรกรหลายครัวเรือนจึงหันมาเลี้ยงปลาหมอแบบบูรณาการ โดยในระยะเวลาหนึ่งปี เกษตรกรสามารถสร้างผลผลิตได้สองครั้ง สิ่งที่เขาได้รับจากการเลี้ยงปลาหมอ ไม่ใช่แค่ผลผลิตจากการเลี้ยงปลาหมอเท่านั้น แต่ยังมีผลพลอยได้จากการปลูกพืชผักสวนครัว พืชเศรษฐกิจ ที่ทำให้สามารถเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
หลังจากเกษตรกรได้เข้าร่วมโครงการกับทางมหาวิทยาลัย วันนี้นะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์เกษตรกรว่าชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เข้าร่วมโครงการนะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณพ่อสนองค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อสนอง อ่าเกษอาชีพเดิมของคุณพ่อสนองคือทำอะไรคะ
คือทำนาทำทำสวน แต่ทำนาทำสวน แต่ก่อนก็เฮ็ดนาแล้วก็มาปลูก
ค่ะ
เขือเทศปลูกมันฝรั่ง มันเป็นดินเค็มเห็นบ่เป็นดินเค็ม ก็เลยไปอบรมเลี้ยงปลา มันก็มาเลี้ยงปลาก็คือ เลี้ยงปลาคือดีขึ้น รายได้ก็ดีขึ้น
ค่ะ
แต่ละปีพอได้ใช้
แล้วอ่าหลังจากที่คุณพ่อเข้าร่วมโครงการนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
มันก็มันก็ได้น้ำปลานี่ใส่ข้าวใส่ผัก อันต้นทุนปุ๋ยก็ลดลง ข้าวก็งามขึ้น ดินเค็มก็ลดลง ดีหลาย
แล้วปลานี่คุณพ่อเลี้ยงกี่ครั้งต่อปีคะ
สองครั้งต่อปี
อ่าปลาที่เลี้ยงได้นี่ค่ะ คุณพ่อจับขายเองหรือว่ามีพ่อค้าเข้ามารับซื้อคะ
มีพ่อค้าเข้ามาซื้อฮอดบ่
และนี่ก็คือตัวแทนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการกับทางมหาวิทยาลัยนะคะ ทราบกันหรือเปล่าคะว่าการทำโครงการครั้งนี้มีสำนักพิมพ์และสื่อต่างๆมากมายให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และนำข้อมูลไปเผยแพร่ในรายการต่างๆด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเลี้ยงปลาหมอแบบบูรณาการของเรา เชื่อว่าหลายๆ คนที่รับชมอยู่ในขณะนี้ คงอยากจะเลี้ยงปลาหมอแล้วใช่ไหมคะ ก่อนจากกันไปเราขอปิดท้ายด้วยภาพแห่งความประทับใจ และรางวัลที่เราได้รับจากการทำโครงการนี้ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ ครั้งนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ